โพสต์นี้ขออนุญาตเพื่อนๆเปลี่ยนบรรยากาศมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องระบบการหายใจของมนุษย์เรา หรือว่า Human Respiratory System ซึ่งเรามีกันทุกคนนะครับ ส่วนประกอบในระบบทางเดินหายใจที่สำคัญก็คือปอดนะครับ หรือว่า lung ถุงลมปอดหรือ alveoli เม็ดเลือดแดง หรือ Red Blood Cell หรือ อาร์ บี ซี นะครับเม็ดเลือดแดงของเรานี่ จะทำหน้าที่ขนถ่ายเอาก๊าซเสียคาร์บอนไดออกไซด์จากภายในร่างกายของเราไปปล่อยทิ้งที่ถุงลมปอด เม็ดเลือดแดงที่มีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จะเป็นเลือดเสียหรือว่าเลือดคล้ำ หรือว่า venous blood นะครับ แล้วก็เมื่อไปปล่อยทิ้งแล้วร่างกายหายใจออกไปแล้วเขาก็จะแลกเอา ก๊าซออกซิเจน เข้าสู่ตัวเองครับก็จะกลายเป็นเลือดสีสดสวยหรือว่าเลือดแดงหรือว่า red blood นะเอาไปไหลเวียนหล่อเลี้ยงในส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ จุดสำคัญที่สุดของระบบทางเดินหายใจของเราก็คือที่ alveoli หรือถุงลมปอดเนี่ยแหละครับซึ่งเป็นจุดแลกเปลี่ยนก๊าซเสียคาร์บอนไดออกไซด์ทิ้งไปแล้วก็รับเอาก๊าซดีหรือว่าออกซิเจนเข้าไว้ในฮีโมโกลบินของเลือดแดงนะครับลองอ่านดูนะครับ สวัสดีครับ